ของการท่องเที่ยวนั้นที่ผ่านมาขยายตัวอย่างมากเลยนะคะ เมื่อการท่องเที่ยวนั้นขยายตัวสายการบินก็เติบโตด้วยค่ะ มีสายการบินขนาดเล็กเกิดขึ้นมากหลังเปิดเสรีการบิน แต่ก็ต้องปิดตัวลงมากถึง 13 แห่งเช่นกันนะคะ ปัญหาก็คือขาดสภาพคล่องทำให้สายการบินต้องทิ้งผู้โดยสารเช่นที่เคยเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ก่อนนั่นเอง ก็สร้างความเสียหายมากที่สุดในประวัติศาสตร์ถึง 300 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ จึงมีข้อเสนอให้ควบคุมสายการบินในหลายวิธีด้วยกันธุรกิจสายการบินขนาดเล็กจะรอดหรือไม่ติดตามได้จากรายงานของคุณสิริพรกิจประกอบค่ะ
นอกจากสายการบิน Business Air ขาดสภาพคล่อง ถูกระงับการบิน ทิ้งผู้โดยสารนับพันคน สร้างความเสียหายครั้งใหญ่ที่สุดให้กับบริษัททัวร์กว่า 30 แห่ง มูลค่ากว่า 300 ล้านบาท ก่อนหน้านี้เคยมีสายการบินขนาดเล็ก ทิ้งลูกทัวร์แล้ว 6 ครั้ง ภายใน 5 ปี เช่นเมื่อกลางปีที่แล้ว สายการบินซิตี้แอร์ลอยแพผู้โดยสารจีนเกือบ 300 คน จากปัญหาเรื่องการซ่อมบำรุง ตุลาคมปี 2555 สายการบิน PC Air ค้างชำระค่าน้ำมันและค่าธรรมเนียมสนามบิน ถูกอายัดเครื่อง ผู้โดยสารตกค้างถึงเกือบ 400 คน หรือเหตุการณ์ลอยแพผู้โดยสารก่อนหน้านี้ ทั้งภูเก็ตแอร์ เอเชียนแอร์ อาร์แอร์ไลน์ และยูแอร์ไลน์ ใน 10 ปีมานี้มีสายการบินต้นทุนต่ำเกิดขึ้นมาก และก็ปิดตัวลงไปมากเช่นกันข้อมูลจากกรมการบินพลเรือนพบว่ามีสายการบินที่ปิดตัวลงไปแล้ว 13 แห่ง จากที่ออกใบอนุญาต 61 แห่ง ส่วนใหญ่เป็นของคนไทย จากปัญหาการบริหารจัดการ ขาดสภาพคล่อง ไม่เหมือนสายการบินจากทุนต่างประเทศ
ครับน่าจะเป็นเพราะการบริหารงานนะครับการบริหารงานซึ่งถ้าดูว่าต้นทุน1ต้นทุนเนี่ยก็ไม่เท่ากับแฟรนไชส์ที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับอันที่2น่าจะเป็นเพราะ การบริหารงานของสายการบินนั้นๆเองซึ่ง ก็เป็นที่น่าแปลกใจว่าถ้าเป็นแฟรนไชส์เขาอาจจะมีระบบของต่างประเทศที่เข้ามาดูแลนะครับแต่ว่าของไทยเราเนี่ยอาจจะทำอย่างที่เราทำกัน นั้นก็เลยอาจจะประสบปัญหาบ้าง
สายการบินขนาดเล็กต้องปรับตัวให้อยู่รอด บางแห่งราคาตั๋วถูกกว่าสายการบินหลัก 25% บางแห่งผูกขาดให้บริษัททัวร์เช่าเหมาลำ ผู้บริหารสายการบินนกแอร์แม้จะเป็นรายใหญ่ในตลาดโลคอสต์ที่มีเครื่องบินถึง 20 ลำ ยอมรับว่าธุรกิจนี้อยู่ยาก นอกจากความปลอดภัยของชีวิตผู้โดยสาร ยังต้องแข่งขันด้านราคา มีความเสี่ยงสูง ทั้งด้านเงินทุน การบริหาร การซ่อมบำรุง และปัจจัยที่ยากต่อการควบคุม เช่นสภาพอากาศ การเมือง เศรษฐกิจ และราคาน้ำมัน
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เกี่ยวเรื่องเงินกับสายป่านอย่างเดียว มันเกี่ยวกับความใส่ใจ ในการที่เราเข้าไป บางคนก็คิดว่ามันเท่มาก มันไม่เท่หรอก <laughs> มันดูเท่ข้างนอกนะ แต่ข้างในนี่ปวดกระบาลน่าดูเหมือนกัน พี่อันนี้ปวดหัวนอนตี 3ทุกคืนเพราะอะไร น้ำมันราคาขึ้นราคาลง เราต้อง hedge น้ำมัน มันผันผวน พอน้ำมันมันผันผวนมันหมายความว่า cost มันผันผวน แล้วพี่ก็นั่งศึกษาเรื่อง cost เนี่ย พวกนี้เรื่องน้ำมันนี่เพราะว่ามัน 40% ของ cost คือน้ำมัน
อุปนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวมองว่าสายการบินขนาดเล็กยังอยู่ได้ หากทำธุรกิจด้วยความสุจริต บริหารจัดการดี เพราะตลาดยังมีความต้องการสูง เช่นการเช่าเหมาลำไปยังพื้นที่ที่สายการบินหลักไม่เปิดเส้นทาง แต่ที่เป็นปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากผู้บริหารสายการบินเหล่านั้น ยักยอกเงินออกไปใช้นอกระบบ จนขาดสภาพคล่อง และกฎระเบียบที่ไม่เข้มงวดในการควบคุมสายการบินคนหลงใช้บริการเพราะเห็นว่าได้รับอนุญาตจากกรมการบินพลเรือนแล้ว
ว่าถ้าต้นทางดีถูกไหมครับกฎระเบียบเข้มงวดตรวจสอบทุกระยะถูกไหมครับสายบินก็ทุกคนจะแบบจะเกเรหรือ จะออกนอกลู่นอกทางเนี่ยมันก็ทำงานได้ช้าถูกไหมมันไม่ใช่ว่าจะเกิดง่ายๆนะครับเหมือนคราวนี้โอ้โหทำไมติดหนี้ติดสินเยอะแยะขนาดนั้นถูกไหมครับแล้วก็ ไม่ใช่ติดหนี้ข้างในอย่างเดียวและข้างนอกอีกเยอะแยะทำไมจึงทำได้เยอะแยะขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะครับมันก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะแสดงว่าระบบตรวจสอบของเราเนี่ยมันอาจจะมีปัญหา
กระทรวงการท่องเที่ยวเตรียมหารือกับกรมการบินพลเรือน แก้ไขระเบียบการขอใบอนุญาตการบินของสายการบินขนาดเล็ก ให้สอดคล้องกับการทำธุรกิจ ป้องกันการทิ้งผู้โดยสาร เช่นให้มีเครื่องบินมากกว่า1ลำ ต้องวางเงินค้ำประกันธุรกิจ ซึ่งอาจนำมาใช้เยียวยานักท่องเที่ยวหากเกิดปัญหา โดยจะหารือในสัปดาห์หน้านี้ สิริพรกิจประกอบ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน